ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ วันนี้ผมป๋านนท์จากช่อง PJ TPE นะครับ มาทำตามสัญญา 500 sub นะครับ แจกบัตร Garena เย้เรามาแจกบัตร Garena กันแล้วครับ แจกแค่ 4 ใบนะ เพราะว่าต้องขอโทษด้วยว่าพี่ยังไม่มีรายได้จาก YouTube นะครับ เพราะว่ารายได้จาก YouTube พี่สามารถเปิดได้ก็ต่อเมื่อพี่มียอดดู 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็คือมีคนดูคลิปในช่องพี่ครบ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็มียอดกด Subscribe 1,000 Subscribe ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยอด Subscribe พี่คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ แต่ว่ายอดดูอาจจะยังไม่ได้ ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้แบบว่า คือพี่สามารถเปิดรายได้กับ YouTube ได้เร็วๆ แล้วก็มีบัตร Garena มาแจกอีก น้องก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์คลิปพี่นะครับ แล้วก็ช่วยดูคลิปพี่ให้จบด้วยแล้วกันนะ เพื่อให้คนอื่นมาช่วยดูนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาบอกถึงกิจกรรมรับของฟรีแล้วก็มาแจกบัตร Garena นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ กติกาในการรับบัตร Garena ของพี่ก็คือ บัตร Garena จะขึ้นอยู่ในจอครับ ทั้งหมด 4 ใบ อาจจะไม่เยอะนะครับ มูลค่าอาจจะน้อย แต่ว่าพี่แจก 4 ใบครับ ซึ่งน้องต้องดูคลิปพี่ให้จบ มันจะขึ้นอยู่ในระหว่างที่พี่อัดคลิปเนี่ยแหละ 4 ใบ น้องก็ดูแล้วน้องก็รหัสไปใส่แล้วนะครับ เอาละมากิจกรรมแรกที่พี่จะบอกเลยก็คือ นี่ วันนี้มีกิจกรรมที่ว่าใครจองไว้มั่ง นี่ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้ป้ายเนี่ยครับ ถ้าใครกดจองมาแล้วก็กดรับเลยครับ ใช้ได้เลยทันทีนี่ไง แล้วก็อีกอันนึง login วันนี้ได้สเก็ตบอร์ดครับ พี่ไปลองมาแล้ว ฝั่งหนึ่งเป็นไฟ ฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวครับ กดรับได้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ เป็น airdrop พิเศษ อย่าลืมเข้าไปรับนะ เท่มาก พี่บอกสวยมาก พี่ชอบมากสเก็ตบอร์ดนี้ แล้วก็ส่วนนี้เป็น อันนี้ที่พี่ได้จาก แคน ช่างมันเถอะ อันนี้เป็น แคน พี่ก็ยังเปิดรับคนเข้าร่วม อันนี้โอ้ยมีคนมา add มา เดี๋ยวพี่ไปกดรับนะครับ พี่ต้องใช้ตัวหลักกดรับอย่างเดียวสำหรับแคนพี่ก็คือไม่ on 2 วันบินครับ แล้วก็บางคนที่เห็นว่าไม่ on เกิน 2 วันแล้วยังอยู่อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นญาติๆกันนะครับ หรือไม่ก็บางตัวก็อาจจะเป็นตัวไก่พี่ แต่ว่าน้อยคนครับส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่ on 2 วันพี่บินไปหมดแล้วเมื่อวานพี่เปิดเพื่อจะรับคนเพิ่มนะครับ ใครอยากเข้าแคนพี่ก็ add มาได้ครับตามนี้ ID แคนครับชื่อแคน @ศาลเตี้ย จุดศาลเตี้ยแปลว่าความยุติธรรมนะครับสำหรับพี่ความยุติธรรมที่สูงสุดคือศาลเตี้ยครับ หมายความว่าแรงมาแรงกลับเฮี้ยมาเฮี้ยกลับครับ นั่นคือศาลเตี้ยสำหรับพี่เอาเลยครับพี่ขอเปิดรับของมั่วซั่วกันอันนี้เป็นสเปรย์เฮระนะครับน้องไม่ต้องสนใจมัน หลักๆเลยวันนี้ก็นอกจากแจกบัตร Garena แล้วพี่ก็จะมาฉลองนะครับ ยอด sub โดยการมาเปิดไอ้นี่ให้ดู นี่กล่องสกายไลน์36 กล่องครับ ก็คือรหัสละ3รหัสละ12 กล่อง พี่มี 3 รหัส ก็มาเริ่มเปิดกันแล้วว่าจะเกลือไหมมาเติบเกลือครับ1อัน ว้าวเกลืออีกแล้วโคตรเกลือไม่มีรสดีปนน้ำปลาก็ไม่ได้ น้ำตาลก็ไม่มี มึงเอา M16 ให้กูมันก็ได้M16 มา3วันครับ24 ชั่วโมง โอ้โหขนาดของฟรียังเกลือเลย เกลือ15 วัน เกลือล้วนๆครับ แต่ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่เพราะว่าพี่ได้มาฟรีครับสำหรับกล่องนั้นถามว่าได้มาจากไหนก็ได้มาจากนี้นะครับที่ว่าพี่บอกว่า แลกฟาร์มาไม่ได้พี่เอามาแลกไอ้นี่แทนเนี่ยพี่ก็แลกมาได้ตัว12 กล่องนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เปิดครบแล้ว ไม่มีอะไรละตัวนี้เป็นตัวไก่นะครับเป็นตัวที่ สมัครขึ้นมานี่ใส่กัน ส่วนลูกซองก็ใส่นี่เอ้ยใส่ลูกซองไฟอยู่ดีกว่า วันนี้พี่ก็อาจจะไปไต่แรงตัวหลักเพิ่มนะครับเพราะว่า หลักๆแล้วพี่อยากให้ตัวหลักมันแรงขึ้นเร็วๆละเพราะว่าน้องเริ่มบ่นว่าพี่ไก่กันเยอะเหลือเกิน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็รอลุ้นบัตรไกหน้ากันว่าจะออกตอนไหนบ้างแต่บอกเลยว่าออก4ใบน้องต้องดูให้จบคลิปนะโอเคไปตัวที่2กันฮัลโหลครับก็มาถึงตัวที่2กันแล้วนะครับเมื่อกี้พี่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งในการรับกิจกรรมครับพี่รีบไปหน่อยนี่ยิ่งลุ้นยิ่งรับพี่ลืมไป <laughs> นี่ครับมันมีอีกใบหนึ่งนี่ตัวเพชรฟรีกดรับเลยครับของวันนี้แล้วก็ เราค่อยไปนี่ครับที่นี่ พอกดรับนี่ครับตัวเพชรจากตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมครับนี่ได้จากตรงนี้ละของวันนี้ครับของวันนี้เรากดรับได้แล้วใช่ไหมเราปิดครับเรามากดที่ตรงนี้ต่อเพื่อมาเอานี่ครับ ไอ้ป้ายแหละที่ว่าพี่บอกว่าเราจองไว้แล้วก็มาเอานี่สเก็ตบอร์ด ใช้ทันที ลืมไอ้ตัวเมื่อกี้พี่ลืมรับตัวเพชรนะครับวันนี้พี่ก็มาสอนรับตัวเพชรใหม่ <laughs> กันว่านี่ไงได้ตัวเพชร1ใบเผื่อใครได้ไปแล้วอาจจะโชคดีนะเมื่อวานพี่เห็นมีคนบอกว่าได้โค้ดไปแล้วโชคดีกันหลายคนเลยก็มาลองดูว่าเผื่อจะโชคดีแบบพี่อาร์ต ปั๊บ เกลือครับท่านช่างหัวแม่งเลย ได้แต่เกลือนะอันนี้โอ้เหลือใบนึงเปิดไปเลยครับ เปิดโชว์ก่อนครับเปิด sample ก่อนพี่ก็มาเปิดของเล่นให้ดูนะครับ เอาล่ะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวไก่ตัวนึงครับที่ว่า ชื่อสมศรีครับเป็นตัวที่อยู่ในแคนแรงก็ตามนี้นะครับยังไม่ได้ไต่ขึ้นเพราะว่าขี้เกียจ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าหลักๆพี่เล่นตัวหลักมากกว่า วันนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับดูคลิปให้จบนะถ้าใครอยากได้บัตรเกน่าบัตรเกน่าพี่แจกจนจบคลิปนะครับ แต่ไม่ได้แจกตอนท้ายคลิปนะไม่ต้องกอไปถึงท้ายคลิปกันนะครับต้องดูให้จบนะเมื่อกี้มันก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าบัตรมันจะออกตอนไหนเอาเป็นว่ามารีบจบคลิปกันดีกว่า น้องคงจะรอกันนานแล้วแป๊บนึง ไหนวะ กล่อง นี่ครับอันนี้ก็พิเศษหน่อยได้กล่องนี้มา จากไหนพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันครับแต่พี่ดองมานานละ เราจะมาสุ่มกันดูครับว่ากล่องนี้จะได้อะไรเปิดกล่องนี้สังเวยครับโอ้โห M79 พี่ได้เกลือมาชุดแรกได้เกลือใช่ไหมชุดนี้จะได้เกลือไหมลองดูเกลือครับโอ้ย7 วันยังโอเคยังโอเค7 วัน24 15คือปืนที่ไม่อยากได้ได้ยังเยอะชิบหายเลยแต่ปืนที่อยากได้ไม่เคยได้เลย 3 วัน โอ้โห24 24คือจริงๆถ้าถามพี่ว่าปืนไหนดีสุดพี่อยากได้ M16 สัก15 วันนะเผื่อเล่นว่า M16 อย่างน้อยมันยังน่าใช้กว่าปืนอื่นอ่ะ คือปืนอื่นพี่ไม่ค่อยได้ใช้ครับลูกซองก็ ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะจริงๆถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์พี่จะไม่เล่นลูกซองครับแต่ถ้าเกิดเล่นในคอมพี่จะเล่นลูกซองอยู่เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่าในโทรศัพท์พี่ไม่ค่อยเซียนนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือครับ เกลือ สรุปแล้วคลิปนี้พี่ได้แต่เกลือครับใส่ชุดนี้ให้ครบก่อน ก็ไม่มีอะไรครับ เกลือเห็นครับวันเสาร์คลิปนี้ก็ เกลือ เกลือแล้วก็เกลือแล้วก็เกลือครับมีแต่เกลือกับเกลือเท่านั้น และมีแต่เกลือแต่เกลือเท่านั้นส่วน AK ถาวรนี้พี่ได้มาตอนกิจกรรมลูกแก้วนะครับถ้าเกิดใคร เคยดูคลิปพี่พี่ไม่ได้ทำนี่หว่าคลิปกิจกรรมลูกแก้วขอโทษด้วยครับตอนนั้นช่องพี่ยังไม่ดังพี่เลยยังไม่ทำแต่ต่อไปถ้ามีกิจกรรมที่ว่าได้ของฟรีแบบถาวรนี้พี่จะทำแน่นอนครับพี่สัญญาว่าพี่จะทำแล้วก็พี่แจกลูกแก้วด้วยนะตอนนั้นพี่จำได้ว่าพี่ขอแลกกับใครคนหนึ่งไม่รู้พี่ต้องการอีกแค่ลูกเดียว แล้วพี่ขอใครใครก็ไม่ให้พี่สักคนเลยพี่ไปเจอเด็กคนหนึ่งมันใจมากครับมันส่งให้พี่ลูกหนึ่งพี่ก็เลยให้ที่เหลือมันหมดเลย <laughs> มีกี่ลูกพี่ให้หมดเลยประมาณ20กว่าลูกครับพี่ให้มันทั้งหมดเลย พี่บอกขอบคุณมากที่ให้พี่มาลูกหนึ่งพี่คืนให้หมดเลยพี่ไม่เอาแล้ว <laughs> ก็พี่ใจพอนะครับถ้าเกิดน้องอยากได้ของดีก็กด sub กดไลค์กด subscribe ช่องพี่แล้วกดแชร์ด้วยนะครับถ้าพี่เปิดรายได้ได้เมื่อไหร่ พี่สัญญาครับยิ่งเปิดรายได้ได้พี่มีรายได้มากแค่ไหน พี่จะแจกแค่นั้นคือยิ่งมีรายได้เยอะพี่ก็ยิ่งแจกเยอะครับถ้าน้องอยากได้ของดีก็กด sub กดติดตามช่องพี่ไว้และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปต่อกันตัวที่3กันครับไป เอาละครับก็มาถึงตัวที่3เป็นตัวสุดท้ายของพี่นะส่วนอันนี้ก็มาเป็นกิจกรรมที่ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราไปดูวันนี้วัน7 เมษายนใช่ไหมครับเราไปดูเนี่ยการไลฟ์สดของ GM ใช่ไหม GM เขาก็จะแจกเนี่ยของตามนี้ซึ่งถ้าใครสะดวกไปดูก็ไปดูนะครับไปดูให้ยอด sub ครบแต่ใคร ไม่สะดวกไปดูก็เล่นไปเถอะเดี๋ยวพี่จะไปดูวันนี้พี่ไม่ได้ทำงานครับพี่จะไปดูแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดพวกนี้มาแจกในช่องพี่ เตรียมตัวได้เลยนะครับแล้วก็ไป หนึ่งปิดมันก่อน ช่างแม่ง แล้วก็ วันนี้พี่จะมาบอกครับก่อนที่พี่จะไปสุ่มอะไรให้ดูนะนี่ เอาพี่เข้าผิดแป๊บนึงโทษทีขอโทษครับ เอาไปแต่งตัว กิจกรรมอีกกิจกรรมนึงที่เกิดขึ้นในวันนี้นี่กล่องนี้ เห็นว่ามีเพชรด้วยคือถ้าเกิดน้องเข้าไปเล่นอ่ะ เข้าไปเล่นเกมวันนี้ถ้าน้องยิงศัตรูได้ใช่ไหมครับมันจะมีกล่องสีฟ้าที่เขียนว่ากล่องอะไรสักอย่างจำไม่ได้พี่จำไม่ได้เหมือนกัน แต่น้องจะได้กล่องสีฟ้านั่นกล่องนึงคือเวลายิงคนตายรีบวิ่งเข้าไปหาตัวมันนะ ระบบมันจะดูดอัตโนมัติคือมันจะดูดไอ้กล่องสีฟ้านะเข้าตัวเราแล้วเราพี่ได้มาพี่ฆ่าไป7คนทำไมกูได้6กล่องวะ แล้วกล่องนั้นมันจะออกมาเป็นกล่องดำเงี้ย คือพอเราชนะ เดี๋ยวพี่ขอไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีโอเค เนี่ยพอเราเนี่ยฆ่าศัตรูได้ใช่ไหมครับเราจะได้1กล่อง แล้วเมื่อกี้พี่ไปลงเล่นมาแป๊บหนึ่งครับลงแรงพี่ฆ่าไป7ตัวได้1แล้วก็ได้กล่องนี้มากล่องหนึ่งได้กล่องนี้มา7มา6กล่องนะครับแล้วก็มาเปิดให้น้องดูในคลิปนี้ก็มาเริ่มเปิดกันเลยเปิดอะไรกันดีเอากล่องนี้พี่อยากรู้มันได้อะไร <laughs> พี่เพิ่งได้มาวันนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะถ้าใครไปเล่นแล้วจะได้กล่องนี้ฆ่าศัตรูได้ได้กล่องนี้มาเปิดเลย ป้าบ airdrop ครับเกลืออ้าวเหี้ยมาเปิดอันนี้เฉย กองไฟ กองไฟ airdrop น้องว่ามันจะมีกล่องสีขาวมันออกมาไหมกล่องสีขาวที่มันบอกอะ แม่กล่องนี้พี่อยากรู้ว่ามันจะมีออกไหม ไม่ได้ครับเกลือมาเปิดนี้ต่อ เกลือ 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 แล้วก็เกลือครับ เกลือ เกลือทุกกระบอก เกลือทุกเม็ด เกลือปรุงทิพย์ เกลือทะเล โอ้โห เกลือทิพรส กล่องสุดท้าย เกลือครับสรุปแล้วเปิดมาก็มีแต่เกลือนะครับก็เอาเป็นว่า อันนี้จบไปแล้วมาพี่เปิดต่อ พี่ก็เปิดต่ออันนี้ก็คือตั๋วฟรีครับ ทั้งโค้ดแล้วก็ที่ได้มาจากโค้ดด้วยแล้วสิทธิ์ขั้นสูงด้วยแล้วก็อะไรหลายอย่างนะพี่รวมไว้จนครบ5เนี่ยพี่มาเปิดให้น้องดูทีเดียว น้องว่ามันจะเกลือไหม เปิดครับ ป้าบออกมาเอ้ยได้ท่าเต้นโอ้โหกูอยากได้อยู่แล้วได้ท่าแดนท่าแดบเจ็ดโดโอ้ไม่เกลือครับได้แล้วหนึ่งอันโอ้โหเจ็ดโดได้แล้วเว้ยท่าแดบโอ้ท่าแดบกูอยากได้มานานแล้วท่าแดบโอ้โหในที่สุดก็ได้ท่าแดบสักที เอ้ยได้ท่าแดบแล้วโอ้โหไม่เกลือละ น้องๆใครได้เพชรไปก็อย่าลืมเอาไปเติมนะครับแล้วลองสุ่มดูเพราะว่าตอนนี้ลดเหลือ40จะได้ของดีก็ได้ป้าบตัวละครเกลือมาละหนึ่งมัน มา อย่าเกลือโอ้ได้สเก็ตบอร์ดก็โอเคยังไม่เคยได้ก็ถือว่า หยวนๆดูแต่ถ้าเกิดได้เป็นชุดนึงมันจะโอเคกว่านะ น้องว่ากล่องนี้จะได้อะไร เฮ้อแว่น มาครับได้อีกใบหนึ่งจัดไป แต่เกิดได้ครบ10นี่จะได้เปิดกล่องที่10ต่อนะ ได้แว่นซ้ำเยอะ อ่ะลองดูครับขอกล่องที่10กล่องหนึ่ง คือพี่มาเปิดให้น้องดูว่า10ใบแม่ง แล้วพี่ก็ได้เกลือครับน้องๆต้องเป็นกำลังใจพี่นะพี่ได้เกลือมาเยอะมากกล่องสุดท้ายนะครับลุ้น ตึ๊ด แตกไหมโอ้โห ตัวฟูครับอย่างน้อยก็นะ ถือว่าเป็นตัวฟรีครับพี่เสียไป40เพชรพี่ได้ ท่าแดบมาท่าหนึ่ง ไหน skin อาวุธเดี๋ยวพี่เสียนะนี่คือ skin อาวุธกล่องสกายลาที่พี่ดองไว้นะครับจากการแลกที่พี่บอกไปว่าให้แลก ก็เอามาใส่ให้หมดครับเท่ากับว่าพี่มี skin ปืนใช้ทุกกระบอกแล้วตอนนี้ ไม่มีอันไหนที่ไม่มี skin ปืนใช้ละ เยอะครับ ท่าแดบก็เอ๊ะอยากได้ธรรมดาแล้วท่าแดบ มันใส่ไม่ได้เหรอ เอาใส่แทนท่าไหนดีวะ คือพี่ต้องเอาท่าไหนเอาสักท่าหนึ่งใช่ไหมครับพี่ท่านี้แล้วกันพี่ไม่ค่อยชอบท่านี้เท่าไหร่ โอเคพี่ใส่ท่าแดบแทนละ โอเคครับหลังจากนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะก็อย่างที่บอกว่าที่พี่แจกน้อยในคลิปนี้ก็เพราะว่า พี่ยังไม่มีรายได้จาก YouTube นะครับไว้ถ้าเกิดพี่มีรายได้จาก YouTube เมื่อไหร่ถ้าน้องช่วยสนับสนุนพี่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปพี่นะครับจนพี่สามารถมีรายได้จาก YouTube ได้แล้วพี่ก็จะมาแจกมากกว่านี้อีก กล่าวว่าติดตามช่องพี่ไว้ครับถ้าเผื่อได้บัตร Garena อีกพี่ก็จะมาแจกอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ